และสำหรับฉากนี้จะพาพี่น้องชมบทบาทจาก พระเอกผู้นำทีมงานนะครับ พระเอกศรรามลุกท่าเรือหรือว่าศรรามเอกราช ไล่รำระบำม้าควงทวนให้กับพี่น้องได้ชม กราบขอบคุณครับสำหรับคณะกรรมการแม่ครัวพร้อมด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่เกี่ยวกับทีมงานศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดง เนี่ยครับ พร้อมด้วยเครื่องกำเนิดการไฟฟ้าของทางวัดนะครับ อย่าลืมว่าพี่น้องชาวเมืองภูมิครับคืนวันที่ 7 วัดมะขามครับบริษัทกอนำโชคเป็นผู้ติดต่อนะครับ และก็ 13 สิงหานี่หลังโรงเรียนเก้น เนี่ยครับพบกับทีมงานศรรามน้ำเพชร อย่าลืมครับงานไหว้ครูศรรามครับ 22 และ 23 ครับพี่น้องวัดจำปารอนะครับ ตำบลจำปารอ อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ เรียกว่าฝนฟ้าตกไม่ต้องกลัวครับแสดงในโดม สถานที่จัดงานบวชดอกดินครับพี่น้อง และก็งานวัดมาบตารองระบาดกับริเกครับพี่น้อง คืนวันที่ 28 ครับริเกเริ่มแสดง1 ทุ่มตรง พบกับลิเกนภาพพิจิตรสิงห์แสวงไทย แล้วก็ต่อด้วย ศรรามน้ำเพชรนะครับพระเอก นางเอก ดวงแก้วเป็นดารารับเชิญพร้อมด้วย พระเอกพรเทพครับ และก็ดาวตลกพรพยนต์ และก็จะขอกราบขอบคุณนะครับ ท่านพระครูนะครับเกษมปทุมรักษ์ครับ หรือว่าหลวงพี่ต้นนะครับแล้วก็ หลวงพี่กำพันธ์ เนี่ยครับ ได้จัดเครื่องปั่นไฟนะครับเนี่ย ของวัดนะครับเนี่ยของวัดพระปทุมคงคานะครับได้จัดทั่วบริเวณงานครับศิษยาสานุศิษย์ของหลวงพี่นะครับเนี่ย ได้ร่วมกันครับก็ต้องขอกราบขอบคุณเลยครับ งานของเราก็ดำเนินมาด้วยดีครับคืนนี้เป็นคืนที่3แล้วนะครับเนี่ย ก็ต้องขอกราบขอบคุณ นี่ครับ ศรรามขี่ม้าควงทวน สองดาวตลกขี่หมูควงมีดโอ้ เฮ้ยฮะฮะ เดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้วัดบ้านเชียงครับอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท และวันที่4วัดพระนอนครับนอนบ้านใครบ้านมัน วันที่5ก็วัดท่าพระจันทร์ครับตรงนครหลวงครับตรงคุ้งปานครับเข้าตรงบ้านหยาบครับพี่น้อง ไม่ไกลครับ ก็จะขอกราบขอบคุณนะครับกรรมการทุกท่านครับที่ร่วมมือกันจัดงาน หารายได้กับทางวัดของเรานะครับ เฮ้ยเต้นม้าไม่ใช่เจ็บนะก็ ชมการแสดงไปด้วยครับพี่น้อง
หนีไปไหน
ตาไวจริง